รู้แล้วปล่อยวางทันทีนะครับ รู้ไว้แล้วปล่อยวางทันที เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันเอามาคิด คิดแล้วพอใจไม่พอใจ ดีใจเสียใจ รักชังเกลียดกลัว นะครับ อิจฉาริษยาหึงหวงอาฆาตแค้นพยาบาท เมื่อรู้แล้วปล่อยวางทันทีนะครับ ไม่ว่ารู้อักขระพยัญชนะสัญลักษณ์ รู้รูปรู้นาม รู้ธาตุรู้ขันธ์รู้อายตนะนะครับ รู้ ความรู้สึกรู้ใจรู้ความคิดความเห็น ความเชื่อความต้องการต่างๆ รู้แล้วปล่อยวางนะครับ เพราะว่า สิ่งที่รู้นั้นนะครับ มันเป็นของ ที่เป็นทุกข์เป็นของชั่วคราวนะครับ เป็นของไม่เที่ยง เป็นของที่ไม่มีตัวตน เป็นของที่เกิดแล้วต้องดับ รู้แล้วปล่อยวางทันทีนะเมื่อปล่อยวางแล้วมันก็จะดับนะไม่มัวแต่ยึดไว้ หรือว่าเยื้อไว้ นะครับ เพราะว่าการที่เราไปยึดไปเยื้อ ไว้เนี่ยไป จดไปจำไว้ไปคิดไปนึก ทำอยู่ในใจทำความรู้สึก นะครับ ระลึกนึกถึงอยู่มันก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ซ้ำซ้อนซ้ำซากทุกข์ที่ ยาวนะครับยาวไกล หรือว่ามันเยอะขึ้น ฉะนั้นก็เลย รู้แล้วปล่อยวาง ครับเมื่อรู้แล้วปล่อยวางมันก็หลุดพ้น พ้นไปจากทุกข์ว่างจากความทุกข์ นะครับเพราะว่าถ้าเรา ยัง ไม่ปล่อยวาง ยังรู้อยู่ รู้อยู่ก็ยังเป็นจิตเป็น วิญญาณเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึก นะครับเป็นทุกข์ นะครับเป็นอัตตาตัวตน เป็นเราเป็นเขาของเราของเขา ก็คือทุกข์หมด ฉะนั้นรู้และปล่อยวางทันทีเหมือนเราแตะของร้อนแล้วก็ปล่อยวางทันที เพราะว่าการแตะของร้อนและปล่อยวางทันทีนั้นทำให้เราไม่ต้อง ผุพองเน่าไหม้เกรียม นะครับเหมือนไฟช็อตนี่แหละเราสะบัดหลุดก็ไม่ตายแต่ถ้าช็อตแล้วไม่สะบัดหลุดมันก็ช็อตจนตาย สิ่งที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจเราคิดพูดทำ แล้วไม่ปล่อยวางทันทีเนี่ยมันจะมีเราเป็นผู้รู้ ผู้เห็นผู้คิดผู้นึกผู้รู้สึกผู้เข้าใจ นะผู้หลุดผู้พ้นผู้ติดข้อง นะครับผู้เกี่ยวข้องผู้ที่เนื่องด้วย มันก็จะทำให้ เกิดเหตุแห่งความทุกข์ นะครับคือความอยาก ฉะนั้นก็เลยรู้และปล่อยวางทันที มันก็จะว่าง จากความทุกข์มันก็จะดับทุกข์ได้ มันก็จะเย็นได้ไม่ร้อน นะครับไม่วุ่นวายไม่ปรุงแต่ง ไม่ต้องอนิจจังไม่ต้องทุกขังไม่ต้องอนัตตาอยู่รู้แล้วปล่อยวางไม่ต้องรู้ซ้ำซ้อนซ้ำซากไม่ต้องรู้จำเจไม่ต้องรู้แล้วรู้อีกนะครับทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องเก่าเรื่องเราเรื่องเดิมๆเรื่องใหม่ๆ รู้แล้วปล่อยวางนะครับทุกขณะ คือทำให้รู้นั้นหมดไปสิ้นไปเสื่อมไปหายไป นะครับไม่ทำตัวเป็นผู้รู้ นะครับหรือว่าเป็นผู้ทรงธรรมทรงธาตุทรงขันธ์นะครับเป็นผู้ที่ เชี่ยวชาญเป็นผู้ที่ชำนาญการนะครับไม่ต้องนะครับ รู้แล้วปล่อยวางนะครับไม่ต้องสะสมเป็นผู้รู้ธรรมรู้ธาตุรู้ทุกข์ หรือว่ารู้แท้ หรือว่ามีประสบการณ์ทักษะเทคนิคเพื่อไปแนะนำพร่ำสอนผู้อื่นให้รู้ตามให้เห็นตามให้เข้าใจตาม ให้หลุดพ้นตามไม่ต้องนะครับรู้แล้ว ปล่อยวางทันทีไม่ต้องสะสมความรู้ความเห็นความเข้าใจ ไม่ต้องสะสมสิ่งที่รู้เห็นเข้าใจ ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญนะครับรู้แล้วปล่อยวางไปเลย รู้แล้วปล่อยวางทันทีนะครับไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็น โลกเป็นธรรมเป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบาก นะครับจะเป็น สังขารวิสังขารจะเป็นธาตุอธาตุธรรมธรรมนะครับโลกิยธรรมโลกุตตรธรรม รู้แล้วปล่อยวางนะครับไม่ต้องแบกต้องหามไม่ต้องยึดไม่ต้องถือความรู้ไว้ เพราะว่ารู้มันเป็นเพียงสักว่ารู้เกิดและดับมีและหายไปอยู่แล้ว นะครับเราก็อย่าไปสะสมอย่าไปเก็บแต้มสะสมแต้ม จะทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญผู้มีทักษะเทคนิคประสบการณ์ รู้แล้วแล้วไปนะ รู้แล้วปล่อยวางทันทีไม่ต้องจดจำมาอ่านมาเขียนมาบอกมาเล่า นะครับทุกอย่างมัน เป็นความว่างอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นความลับที่ต้องเปิดเผยหรือว่าความจริงที่จะต้องบอกใคร รู้แล้วละรู้แล้วปลงรู้แล้วปล่อยรู้แล้ววางทันที นะครับไม่ประทับตา นะครับ เพราะว่าถ้าหากเราไป มัวแต่เพลินให้ชำนาญให้มีทักษะเทคนิคประสบการณ์ให้จดให้จำทางเข้าทางออกทางไปทางมาเพื่อที่จะไปบอกผู้อื่นมันก็จะเป็นอัตตา นะครับเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ทำตัวเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ทำตัวเป็นผู้นำผู้ตาม ทางจิตทางใจทางวิญญาณไม่ต้องทำอย่างนั้น นะครับหรือว่าทำตัวเป็นผู้ศึกษาประพฤติปฏิบัติก่อนเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง นะครับศิษย์ร่วมอาจารย์ไม่ต้องนะครับปล่อยวางหมดเลย รู้แล้วปล่อยวางทันทีนะครับจะได้ไม่ต้องไปต่อ จะได้หยุดได้เย็นได้จบได้เคลียร์ได้คลาย จะได้ชำระได้หมดไม่ต้องจ่ายแล้วจ่ายอีกสละแล้วสละอีกเอาแล้วเอาอีก นะครับมีแล้วมีเป็นแล้วเป็นอีกรู้แล้วรู้อีก ซึ่งมันจะเป็นเหตุให้เกิดความ ซ้ำซ้อนซ้ำซากล่าช้า ติดข้อง อยู่ใน ปฏิความรู้เรื่องปริยัติความรู้เรื่องปฏิบัติความรู้เรื่องปฏิเวทนะครับ ทุกความรู้แหละรู้แล้วต้องปล่อยวางทันที นะครับไม่ต้องไปเขียนเรียนอ่านไม่ต้องไปบันทึกจดจำให้ผู้อื่นรู้ตามเห็นตามเข้าใจตามเพราะว่ามันไม่ใช่วิสัยนะครับของคนที่เป็น ปุถุชนหรือว่าวิสัยของผู้ที่เป็นพระอรหันต์ แต่ว่ามันเป็นวิสัยของพระพุทธ นะครับเราไม่ใช่พุทธะเราก็ไม่ต้องทำตัวเลียนแบบ นะครับฉะนั้นก็รู้แล้วจบรู้แล้วจบนะครับจึงจะ สรุปได้ไม่อย่างนั้นแล้วมันสรุปไม่ลง ต้องมีความรู้เพิ่มเติมทักษะเทคนิคประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งไม่จำเป็นนะครับเรื่องของความทุกข์คือรู้แล้วปล่อยวางทันทีมันก็เคลียร์เป็นคนจบเป็นคนๆหายเป็นคนๆนะครับเหมือนคนเป็นโรครักษาตัวหายแล้วก็ไม่ต้องทำตัวเป็นหมอ แล้วอย่าไปรักษาผู้อื่นเพราะเคยเป็นโรคไม่ต้องนะครับรู้แล้วปล่อยวางรู้แล้วปล่อยวางนะครับจึงจะจบ จึงจะ ไม่ติดรู้นะครับไม่ยึดรู้หรือว่าไม่สะสมความรู้จากทักษะเทคนิคประสบการณ์ในการปฏิบัติ เรื่องกรรมกิเลสวิบาก เรื่องของสังขารทั้งหลายธรรมทั้งหลายเรื่องโลกสมมุติโลกบัญญัติไม่ต้องครับสละโลกสละธรรมปลงโลกปลงธรรมรู้แล้วปล่อยวางได้เลยนะครับไม่ต้องรอคอยไม่ต้องคาดหวังไม่ต้อง รอฤกษ์รอยามไม่ต้องรอคนรอสัตว์รอวัตถุทายทานปัจจัยไม่ต้องรอดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบายพรั่งพร้อมทุกอย่างไม่ต้องรู้และปล่อยวางทันที เมื่อรู้และปล่อยวางทันทีมันไม่ขึ้นสนิม มันไม่เป็นของเก่ามันไม่เป็นของ ที่ว่าต้องอัปเกรดอัปเดตหรือตกรุ่นนะครับทางจิตทางใจทางอารมณ์ทางรู้สึกทางพฤติกรรมนะครับยุคเก่ายุคใหม่ไม่ต้องมียุค ไม่อย่างนั้นจะแย่ นะครับฉะนั้นก็เลยทุกผัสสะทุกสัมผัส รู้และปล่อยวางสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการรู้และปล่อยวางหมด มโนธาตุมโนธรรมมโนสังขารมโนวิญญาณมโนปัสสะมโนสันติตนาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็รู้และปล่อยวางหมดจนไม่มีต่อมผู้รู้จนไม่มีเหลือผู้รู้ไม่มีผู้ตื่นไม่มีผู้เบิกบานไม่มีผู้หมดความเป็นผู้เป็นเมียเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับรู้และปล่อยวาง นะครับยิ่งรู้ยิ่งต้องปล่อยวางรู้มากปล่อยวางมากรู้หมดปล่อยวางหมดรู้จบปล่อยวางจบ ว่าอย่างนั้นแล้วมันไม่จบ นะครับ รู้แล้วปล่อยวางนะครับอย่าไปซ้ำซ้อนซ้ำซากอย่าไปจำเจอย่าปัวหา ลาภยศสรรชื่อเสียงบริวารอยู่อย่ามาหาผู้ถ่ายทอดธรรมผู้รับธรรมอยู่ นะรู้แล้วปล่อยวางไปเลยนะครับให้ว่างจริงๆให้ว่างสนิทนะครับให้ว่างถึงที่สุดรู้แล้วปล่อยวางรู้แล้วปล่อยวางไม่อย่างนั้นแล้วมั่วยุ่งฟุ้งซ่านเดือดร้อนภาระปัญหาตามมาไม่จบไม่สิ้น สุดท้ายก็ไม่วางสักที นะครับพอรู้รู้จริงไม่จริงรู้แจ้งไม่แจ้งรู้จบไม่จบรู้ทั่วไม่ถึงไม่ทั่วถึงก็ต้องปล่อยวางสักว่ารู้ รู้แล้วปล่อยวางสักว่ารู้ไม่เอารู้เป็นความเข้มข้นเป็นจริงเป็นจังเป็นสมมุติเป็นบัญญัติเป็นสัจจะเป็นปรมัตถ์ไม่ต้องนะครับ รู้แล้วปล่อยวางจะได้ไม่จะไม่จิ้งไม่ต้องไม่ตั้งไม่คงค้างไม่คงเส้นคงวาอยู่ รู้แล้วปล่อยวางนะครับรู้แล้วปล่อยวาง ไม่ต้องอยากรู้เพิ่ม ไม่ต้องอยากรู้เติมเต็มนะครับ รู้แล้วปล่อยวาง รู้แล้วหมด รู้แล้วจบ รู้แล้วปล่อยวางนะครับ ไม่ต้องอยากรู้ หรือรู้อยากอยากรู้ไปไม่จบสิ้นนะครับ รู้แล้วปล่อยวางจะได้จบนะครับ จะได้สิ้นสุดนะครับ รู้แล้วปล่อยวาง จะได้ไม่เป็นภาระในการแสวงหาความรู้นะครับ หรือว่าไม่ต้องเป็นภาระในการรักษาความรู้ หรือว่าไม่ต้องทุกข์กับการสูญเสียความรู้นะครับ เพราะว่าเราปรุงแต่งเรื่องความรู้มาแต่ละภพแต่ละชาตินี่มันก็ไม่เหนื่อยไม่สิ้นสุดสักทีนะครับฉันก็ต้องพอรู้แล้วปล่อยวางทันที จะได้ไม่ติดรู้นะครับ เป็นการตรัสรู้ เป็นการดับรู้ละรู้คลายรู้เป็นหลุดพ้นจากรู้นั่นเอง รู้และปล่อยวางนะครับ เพราะสิ่งที่เรารู้ในโลกนี้ในธรรมนี้ก็เป็นทุกข์หมดแหละ ทั้งโลกียธรรมโลกุตตรธรรมมันเป็นทุกข์หมด รู้ทุกข์เท่าไหร่ก็ต้องปล่อยวางจะได้พ้นทุกข์นะครับ จะได้สิ้นสุดของความทุกข์ จะได้จบทุกข์ รู้แล้วปล่อยวางนะครับ รู้แล้วปล่อยวางทันทีด้วยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ